เมนูเที่ยงของเราวันนี้ผัดไทยวุ้นเส้นทะเลแล้วก็ส้มตำมั่วค่ะ รสชาติจัดจ้านมากเลยสำหรับส้มตำ อายุมากขึ้นแล้วอย่าทานอาหารรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดหรือเค็มจัด เพราะไตของเราจะทำงานได้ไม่ดี โอกาสที่จะเกิดโรคความดันโลหิตสูง โอกาสที่จะเกิดไขมันในเลือดสูงมีได้ค่ะ นึกอยากขนมปังนะคะ ก็จัดไปเลย1ชิ้นค่ะ หลังจากที่ทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อยค่ะ ช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณ6โมงครึ่งค่ะ ก็พาอากงมาทานข้าวที่ร้านแม่หยานะคะ ร้านนี้ร้านเก่าแก่ดั้งเดิมของคนอุดรธานี แต่วันนี้คนเยอะมากนะคะ ร้านเต็มค่ะ เราก็เลยไม่นั่งทานเพราะว่ารอคิวนาน เราก็เลยเปลี่ยนร้านมาที่ผักบุ้งเหินฟ้านะคะ ร้านนี้เป็นร้านข้าวต้มฟรีนะคะสำหรับข้าวต้ม อาหารรสชาติอร่อยราคาไม่แพงด้วยค่ะ เราจัดของคาวเสร็จแล้วก็ต่อของหวานนิดหน่อยนะคะ นึกอยากอาจจะเป็นเพราะเรากินอาหารเค็มๆวันนี้ทั้งวันก็ได้ นี่คือราคาที่เรากินวันนี้